สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสิมาสรุปสองตัวบนนะครับเนาะเออมาสรุปสองตัวบนนะครับในตัวเลขของเฮานะครับผมในงวดนี้นะครับจะได้ออกมาเป็นคู่เด่นเป็นคู่ใดนะครับผมสำหรับสองตัวบนนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาจับสองตัวก่อนอันดับแรกนะครับก็จะสรุปฟันธงนะครับว่าสองตัวอาจจะเป็นแบบไหนนะครับเราจะไปที่สูตรหลัก ของเรานะครับเนาะ สูตรหลักของเฮานะครับก็จะเป็นสูตรนี้นะครับก็คือ จะเป็นหลักสิบนี่มีเลขอยู่สี่สูตรนะครับเนาะตัวที่ชนกันมานี่มีเลขอยู่หกตัวนะครับแปด เก้า สอง เจ็ด สาม สี่ นะครับ แล้วนะครับเนาะในเลขชุดนี้นะครับก็จะมี มันติดเลขเด่นอยู่นะครับแล้วนะครับตัวที่เฮาสีเอานะครับเนาะตัวที่เราจะจับเอานี้ในเลขชุดนี้นะครับเนาะเราก็จะใช้นะครับเลขชุดตัวที่ มีอยู่ในสูตรนี้ทั้งหมดก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมีอยู่หกตัวนะครับแต่เราจะตัดเพียงตัวเดียวก็คือเราจะตัดตัวที่เป็นเลขที่ไม่เด่นก็คือเลข สามนะครับ เลขสามเนาะนะครับในชุดนี้ เลขสามนะครับตัวที่เราตัด ตัดเลขสามไปนะครับตัดเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วนะครับเนาะในเลขชุดนี้เราจะใช้ เลขทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือหกตัวนี้แต่เราจะเอาตัวเลขหกมาเพิ่มเป็นตรงเลขสามนี่นะตรงเลขสามตัวนี้เราจะจับเอาไปที่ นะครับตัวนี้จะเป็นเลขหกนะครับเป็นเลขหกตัวเลยนะครับแปด หนึ่ง สอง เจ็ด หก สี่ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด หก สี่นะครับในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเลขหกตัวเอาเราจะวางหลักสิบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาจับตัวเด่นเนาะ นะครับในเลขชุดนี้ก็จะมีออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในหลักสิบนะครับมีเลขหกตัวต่อไปหลักหน่วยนะครับ เอาในหลักหน่วยของเรานะครับก็จะเป็นสูตรหลักของเราก็คือชุดนี้เนาะนะครับชุดนี้เป็นเลขสิบสูตรนะครับ แล้วก็จับออกมาแล้วมีเลขเด่นอยู่สี่ตัวนะครับศูนย์ ห้า หก เก้า เลขในงวดนี้นะครับศูนย์ ห้า หก เก้านะครับถ้าเรานะครับเนาะ ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลยเลขเด่นอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยสี่ตัวสี่ตัวอยู่ในนี้นะครับ นะครับเลขเด่นอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เนาะนะครับแล้วบานที่นี่ตัวนี้มันจะเป็นเลข ที่เด่นมาในสี่ตัวนะครับก็คือตัวที่เราวงสีแดงก็คือตัวที่เด่นที่สุดศูนย์ ห้า หก เก้า ศูนย์ ห้า หก เก้านะครับในเลขชุดนี้เนาะแล้วนะครับตัวที่ไปติดเลขเด่นนะครับเราจะไปดูที่ล้านเปอร์เซ็นต์มีสอง สาม สี่ แปดหรือไม่สอง สาม สี่ แปดนะครับเป็นตัวอยู่ข้างนอกนะครับ สอง สาม สี่ แปดมีไหมไม่มีนะครับ ไม่มีอยู่ในเลขเด่นเลยนะครับสอง สาม สี่ แปดตรงนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับเลขเด่นก็คือหนึ่ง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขตัวที่เป็นเลข ในตัวที่ มาครบสองตัวบนนะครับมาครบสองตัวบนจะเป็นตัวนี้นะครับมาครบสองตัวบนนะครับ แล้วนะครับเลขตัวที่เป็นตัวเด่นนะครับเป็นตัวเด่นอยู่ในตัวนี้เราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับเราจะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวในหลักหน่วยนะครับตามตัวเลขตัวที่เด่นนะครับเนาะตัวที่ชนมาหลายๆสูตรตัวนี้นะครับเนาะจะมีเลขอยู่ก็คือเนี่ยนะครับสองห้าหกแปดเอาจะเทียบนะครับ นะครับ ถ้าเราจะเอาสองห้าหกแปดมาเทียบตัวนี้นะสอง ห้า หก แล้วก็แปดนะครับ ในเลขตัวนี้นะครับเนาะ สองห้าหกแปดตัวนี้ มันจะติดมาที่เลขสองกับเลขแปดดีกรีสองตัวนี้จะตัวไหนนะครับตัวไหนจะเป็นตัวที่มีเปอร์เซ็นต์มากที่สุดนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นเลขหกตัวเหมือนกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เป็นเลขหกตัวเหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะจับเอาก็จะเป็นเลขหกตัวถ้าหกก็จะเป็นสามสิบหกคู่นะครับ นะครับเนาะเราจะไปที่หกตัวนี้เลยนะครับ หกตัวนี้นะครับศูนย์ ห้า หก เก้า สอง แปดนะครับ นะครับจะได้เป็นออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเราจับคู่กันมันจะได้สามสิบหกคู่นะครับสามสิบหกคู่นะนะครับเดี๋ยวเราจะจับคู่กันเลยนะจับคู่กันเลยนะครับ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ ในคู่ชุดสองตัวบน นะครับแล้วนะครับเนาะเราก็จะจับโดยเลขเด่นนะครับ เราจะจับโดยเลขเด่นก็คือ เลขเด่นของเรามีอยู่สี่ตัวนะครับสี่ตัวนะครับเนาะ นะครับสี่ตัว หนึ่งหกเก้าศูนย์ หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับ ในวันนี้เนาะตัวที่ชนมานะครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ นะครับนี่ก็คือเลขเด่นบนวิ่งบนนะครับ เด่นบนวิ่งบน ตัวนี้นะครับบนสามตัวเป็นคู่คี่นะครับสี่หกแปด ตัวนี้ก็เป็น เด่นบนศูนย์เก้าแปด ตัวนี้ก็เป็นเด่นบนเก้าศูนย์หนึ่ง ตัวนี้ก็เป็นเด่นบนเจ็ดเก้าหนึ่งตัวนี้เป็นเด่นบนเหมือนกันหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็เด่นบนห้าหก ตัวที่มีดีกรีสูงมากที่สุดนะครับในเลขอยู่ในชุดนี้มีเลขหนึ่ง นะครับมีเลขหนึ่งตัวนี้นะครับมีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขหกมีสาม แล้วก็มีเลขเก้ามีสาม นะครับเลขตัวที่มีสองจะมีเจ็ด และแปด สองตัวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เลขก็จะแปดตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองไม่เด่น เก้านี่มาหกก็มาเพราะฉะนั้นเลขงวดนี้น่าจะเป็นตัวนี้ หกเก้าเนี่ยหนึ่งหกเก้าเนี่ย หรือว่า ห้าหกเก้าเนี่ยหกเก้าชุดนี้เลยนะเลขในวันนี้ นะครับเลขตัวนี้นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ เลขหกตัวนี้จะไปบนเลขเจ็ดตัวนี้จะไปล่าง สองตัวนี้นะครับ อันนี้เราฟันธงให้เลยนะเจ็ดนี่จะไปล่างหกไปบน แบบนี้เลยนะครับ เราจะเอาเลขทั้งหมดนี้นะครับก็คือหนึ่งหกเก้านะครับศูนย์มีสองตัวนะครับ ศูนย์มีสองตัว ศูนย์มีสองตัวเพราะนั้นนะครับเนาะตัวที่เป็นเลขเด่นจริงๆนะครับก็คือหนึ่งหกเก้า จับเอานี่เลยนะสามตัวหนึ่งหกเก้าศูนย์ไม่เด่นนะครับเพราะว่ามันมีเพียงสองสูตร นะครับ ตัวที่มีสามสูตรมีหนึ่งนะครับแล้วก็หก แล้วก็เก้านะสามตัวเนาะหนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับเราตัวกันศูนย์นะครับเนาะ เราจะจับเอาเพียงตัวเด่นสามตัวเท่านั้นนะครับหนึ่งหกเก้านะครับ สามตัวนะครับหนึ่ง หก เก้า สามตัวเท่านี้นะครับ เลขเด่นนะครับนี่คือเด่นบนหนึ่งหกเก้านะครับ ถ้าเป็นหนึ่งหกเก้านะครับอยู่ในนี้นะครับ หนึ่งก็แถวนี้หกก็แถวนี้ นะครับ เก้าก็จะเป็นแถวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งนะครับเราจะไปที่หนึ่งนะครับตัวเด่นหนึ่ง นี่ก็คือตัวเด่นนะครับ หนึ่ง แล้วก็หก แล้วก็เก้า เก้าก็จะเป็นตัวนี้เก้า นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยตัวเด่นของเรานะครับ เราจะใส่สีส้มนะครับ สีมาใหม่นะครับสีส้ม ก็คือเราซื้อมาใหม่ นะครับ จากเซเว่น ซื้อจากเซเว่น เซเว่นนี้ก็มีทุกอย่างนะ ของที่ก๊อกก๊อกมีหมดนะครับตอกป๊อกแป๊กแป๊กมีหมดนะครับนะคลอแคแหล่มีหมดนะครับนะ เราอยากได้อะไรคลอแคแหล่ก็มีนะครับเนาะเซเว่นนะครับ มีของกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกนะครับเนาะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับสำหรับเซเว่นนะครับเนาะ ก็จะมีแบบนี้นะครับแล้วก็ได้ไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกคู่สู้ไหวหรือไม่ สิบหกคู่เด่น ในคลิปต่อไปเข้าสีมาฟันธงสามตัวแล้วก็ฟันธงสองตัวด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่ฟันธงสองตัว นะครับสองตัวที่อยู่ในนี้นะเดี๋ยวเราจะมาฟันธงนะครับในวันนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นตัวเด่นนะเป็นชุดเด่นนะครับสิบหกคู่ไปก่อนนะสิบหกคู่เนาะ นะครับสิบหกคู่ วางบนนะครับ วางบน ตัวนี้วางบนสิบหกคู่นะครับ นี่คือคู่เด่นในงวดนี้นะครับผมสองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลยนะครับนะออกพศเลยนะครับหกเก้าเลยนะพศหกเก้า นะครับนี่ตัวนี้ คาดว่าน่าจะมา ด้วยกันทั้งสามตัวเลยเลขวันนี้ นะครับหนึ่งหกเก้านะครับ เนาะเอานะครับผมสำหรับในคู่เด่นของเราก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ทั้งหมดนี่สามสิบหกคู่ดับจับมาสิบหกคู่เด่น ฟันธงชุดเดียว ชุดเดียวตัวเดียว สามตัวบนสองตัวบนชุดเดียวนะครับผมในงวดนี้นับได้เฮแน่นอนสำหรับในคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ